แพทนี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ยนาย ซื้อเลขกับบัวถืองั้นก็กินข้าวกับลอตเตอรี่มันซะเลย
เฮ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ยคนกำลังกินอยู่
ก็คนมันเซ็งอ่ะพี่ พี่ไม่เป็นฉันพี่ไม่เข้าใจหรอก
เซ็งก็เลิกซื้อซื้อก็ไม่เคยถูกสักงวดอ่ะเปลืองเงิน
โหพี่คนเรามันก็หวังอยากรวยอยากถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างไม่ได้หรือไง
ฟังนะเราไม่ใช่คนดวงดีขนาดนั้น เอากินกิน
ลอตเตอรี่ใครเนี่ย
ลุงคะ ลุงเข้ามาที่นี่ไม่ได้นะคะ ลุงเข้ามาขอทานที่นี่ไม่ได้ค่ะ
เปล่าลุงไม่ได้มาขอทาน
ถ้าลุงไม่ได้มาขอทาน ลุงเข้ามาทำไมเหรอคะ
พอดี ลุงอ่ะเก็บลอตเตอรี่ที่ทำหล่นอยู่ที่หน้าร้านได้เผื่อว่ามีเจ้าของทำหล่นไว้
โอ้ยลุง ไม่มีใครทำหล่นไว้หรอกเจ้าของเขาอาจจะไม่ถูกรางวัลก็เลยทิ้งไปมากกว่า
งั้นก็แสดงว่า อันนี้ไม่ใช่ของหนูใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่อ่ะของฉันจุ่มลงหม้อไปละ
พ่อหนุ่ม ลอตเตอรี่ใบนี้ใช่ของพ่อหนุ่มเปล่าจ๊ะ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ลอตเตอรี่ผมจริงด้วยครับสงสัยผมจะทำหล่นไว้ ยังไม่ได้ตรวจรางวัลด้วยมัวแต่ขับวินทั้งวันเลย
ก็แสดงว่า ลอตเตอรี่เนี่ยใช่ของพ่อหนุ่มจริงด้วย
ใช่เลขเก้าศูนย์หกศูนย์สี่สามไหมครับถ้าใช่ก็ของผมครับ
ใช่ เก้าศูนย์หกศูนย์สี่สาม จริงด้วยมันก็แสดงว่าลอตเตอรี่ใบนี้เป็นของพ่อหนุ่มจริง
เดี๋ยวลุง ไอ้ลอตเตอรี่ใบเนี้ย เหมือนของแฟนฉันเลย
แพท นั่นเธอทำอะไรของเธออะ
พี่ ไอ้ลอตเตอรี่ใบเนี้ย มันคือรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ อะไรนะ เออใช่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 อันนั้นลอตเตอรี่ของผมเองครับ
เฮ้ย ผมว่าพวกคุณน่าจะเข้าใจผิดนะครับ นั่นมันลอตเตอรี่ของผมผมซื้อมาสองใบ
ผมก็ซื้อมาสองใบเหมือนกันนะครับ
สรุป เป็นของใครกันแน่เนี่ย
ก็ผมครับ
ผมครับ นี่คุณนี่เหมือนอะไรกันเนี่ย นั่นมันลอตเตอรี่ของผมนะครับ
นั่นน่ะสิตอนแรกที่ลุงเข้ามา พวกคุณก็บอกว่าไม่ใช่ลอตเตอรี่ของคุณ
เอ้า ก็นั่นมันไม่ใช่ของฉันไงแต่มันเป็นของแฟนฉัน
ผมว่าไม่ใช่ละ จู่ๆพวกคุณก็มาทึกทักเอาลอตเตอรี่ของผม ต้องมีอะไรแน่เลย
หรือว่า ลอตเตอรี่ใบนี้จะถูกรางวัล
นั่นน่ะสิ ผมก็ยังไม่ได้ตรวจรางวัลซะด้วย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ
เฮ้ย พ่อหนุ่ม เป็น เป็นอะไรอ่ะ
ผม ผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ผมถูกหวยสิบสองล้าน
ฮะ สิบ สิบสองล้าน
เอามานี่นะ
เฮ้ย หยุดนะ ลุงครับ อย่าให้ลอตเตอรี่กับสองคนนี้นะครับ พวกเขาโกหก ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของผม
ไม่ใช่ นี่มันลอตเตอรี่ของแฟนฉันนะ
นี่พวกคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าลอตเตอรี่เนี้ยเป็นรางวัลที่หนึ่ง พวกคุณก็เลยตีเนียนสวมรอยเป็นเจ้าของอ่ะ
ว่าแต่คนอื่น นายก็เหมือนกันนั่นแหละ นายเองก็อาจจะสวมรอยเป็นเจ้าของอยู่ก็ได้
ไม่จริงนะครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของผมจริง พวกคุณอย่าโกหก
ไม่จริง ฉันไม่ได้โกหก ลอตเตอรี่ของแฟนฉันฉันเป็นพยานได้
โห พวกคุณเป็นพวกเดียวกันก็โกหกได้สิ
งั้นถ้ามันเป็นลอตเตอรี่ของนาย นายก็ต้องมีพยานหลักฐานดิ
เงียบแบบนี้ก็แสดงว่าไม่มีหลักฐานแล้วสิ
ถ้าไม่มีหลักฐานอ่ะ งั้นลอตเตอรี่เนี่ยก็ต้องเป็นของพวกเราเว้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ เมื่อกี้ลุงบอกฉันว่าลุงเจอลอตเตอรี่ที่หน้าร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้น ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าจะพิสูจน์ยังไง ว่าใครคือเจ้าของลอตเตอรี่ใบนี้
ไงครับ หลักฐาน ชัดพอไหมครับ
เออคือ พูดเลยหน่อยดิ
พูดอะไรล่ะพี่
ทำแบบนี้มันแย่มากเลยนะครับ พวกคุณมาขี้ตั๋วของคนอื่นแบบนี้ได้ไง ไม่มีความซื่อสัตย์เอาซะเลย
โอ๊ย เออ ด่ากันพอหรือยังล่ะ พวกเราจะได้กลับ เอ้า แล้วยืนเมื่ออยู่ทำไม ไปสิพี่ ไม่อายเขาหรือไงมา
เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนจะไปจ่ายค่าชาบูมาก่อนค่ะ
อ้าวนี่พ่อหนุ่ม ลอตเตอรี่ของพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนี่โชคดีจริงๆนะที่มีกล้องวงจรปิด
ขอบคุณลุงมากนะครับ ที่เก็บลอตเตอรี่นี้ได้แล้วตามหาเจ้าของ ไม่งั้นนะผมชวดเงินสิบสองล้านนี่ไปแล้ว
ก็มันไม่ใช่ของลุงนี่ ลุงจะเอาไว้ทำไม
ผมให้ครับ
เฮ้ยพ่อหนุ่ม นี่อะไรกันเนี่ย นี่มันเงินตั้งหกล้านเลยนะ เอามาให้ลุงได้ไง
อย่างแรกนะครับ ผมเป็นคนทำลอตเตอรี่นี้หายเอง อย่างที่สอง ลุงเก็บไว้เองก็ได้ แต่ลุงก็เลือกที่จะเอามาคืนเจ้าของถ้าไม่ได้ลุง ถึงผมถูกรางวัล ผมก็ไม่มีหลักฐานไปขึ้นเงินรางวัลอยู่ดีเพราะฉะนั้น ผมขอตอบแทนลุงด้วยลอตเตอรี่ใบนี้นะครับ
นี่ นี่พ่อหนุ่มใจดีกันไปเปล่า ลอตเตอรี่เนี่ยมันเงินตั้งหกล้านเลยนะ มันเปลี่ยนจากชีวิตลุงขอทานเนี่ยไปเป็นเศรษฐีได้เลย
ใจวัดใจไปเลยสิครับ ลุงซื่อสัตย์กับผม ผมก็ใจใจกับลุง ลุงรับไว้เถอะนะครับ
ลุง ถ้าลุงไม่รับไว้ ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ลุงรับไว้เถอะ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากจริงนะ ขอบใจจริงๆ
สวัสดีครับเท่าแก่
อ้าวติ๊กเกอร์เป็นไงมาไงสบายดีไหม
สบายดีครับผมได้ยินข่าวว่าลุงเอาเงินมาลงทุนเปิดร้านขายของชำผมก็เลยแวะเข้ามาดูว่ากิจการของลุงเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ ได้ลืมตาอ้าปากได้ชีวิตลุงเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลยละ
ดีแล้วครับลุงที่ลุงรู้จักเอาเงินมาลงทุนต่อยอดดีกว่าใช้แล้วหมดไปนะครับ
เออว่าแต่ติ๊กเกอร์ตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะ โอ้โห มีรถขับเชียวนะ
<laughs> ผมเอาเงินมาลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ ซื้อคอนโดแล้วก็ปล่อยเช่ารายได้ดีเลยนะครับ
อืมดีเลยลุงเห็นชีวิตของติ๊กเกอร์ดีขึ้น ลุงเองก็ดีใจด้วย
ก็ต้องขอบคุณลุงนั่นแหละครับ ที่เอาลอตเตอรี่มาคืนผม ไม่งั้นนะป่านนี้ผมคงขับวินมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะครับ
ลุงเองก็เหมือนกันนี่ถ้าติ๊กเกอร์ไม่ยกลอตเตอรี่ใบนั้นให้กับลุงอะ ลุงเองก็คงจะไปเป็นขอทานไร้บ้านเหมือนเดิม
เอ้ยตอนนี้เรียกลุงไม่ได้แล้วสิครับ ต้องเรียกว่าเท่าแก่
อืมงั้นลุงเลือกเองว่าไงดีล่ะ คุณติ๊กเกอร์หรือว่าคุณชายติ๊กเกอร์ดีล่ะ
คุณชายเหรอครับลุง เอ้ย ไม่ใช่สิ เถ้าแก่
พอพอพอเลย เรียกลุงเหมือนเดิมอ่ะดีแล้ว อืม